โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP Game นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะครับ ก็ วันนี้มาปั่นสล็อตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาปั่น นี่นะครับ ชูก้ารัตนะครับ ผมเห็นคนอื่นเขาแตกมานะครับ เฮ้ย มันดูตรงไหนวะ เนี่ยครับทุกคนอะ30,000 ล้านนะทุกคน นี่โคตรเยอะ แต่เบ็ดเขาเล่นเบ็ดหนักแบบสูงเวอร์ไง ไม่มีทางเล่นได้หรอก โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกมดัมมี่เเลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะครับทุกคน ไม่เกี่ยวกับพนันนะครับผม โอเค ไปเริ่มเลย มาเร็วไปเร็วเว้ยรอบนี้ อ่ะ เอา 40,000 ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มเลยดีกว่า ไหลหน่อย ไหลเหมือนที่ผมดูเขาหน่อยเลย ฟรีเกมอะ ขอแบบเร็วๆนะ โดนยับว่ะ เฮ้ย ตัวเดียว เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาแล้วว่ะ เชี่ย เอาเรื่องอยู่ อือหือ อือหือ กูโดนยับ โดนยับจริงอะนี่ โอ้ขอหน่อยเถอะ นิดหนึ่งก็ยังดี นี่นิดหนึ่งจริงๆว่ะ นิดเลยอะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ อีกรอบนึง ไป รอบนี้จ่ายอะเนี่ย รอบนี้น่าจะจ่ายแล้วนะ หุย หุย โอ้ถ้าเพจเยอะนะ กดเป็นน้อยอะดิ จะได้เลยวะ ล้านเดียวเองอะ ผมกดไปแสนเลยแล้วกัน อือหือทำไมเกลือจังวะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้เหรอวะเมื่อกี้ ฮึบเอา เว้ย อย่าทำผมแบบนี้ ลายๆหน่อย อะไรวะ เชียร์จะหมดแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยว ลงเลยลงให้ไว ขอดูนะเดี๋ยวฟรีมา เฮ้ยไงต่อ โอ้โหมัน เขียวไป เขียวก็ไม่ให้กูเหี้ย ไหลอีกไหลอีกไหลอีก โอ้โห หุย 1,200 ล้านเหรอวะ น่าจะ1,200 ล้านนะ เมื่อกี้ไอ้เหี้ยได้โคตรเยอะ อือหือ โอ้ย เอาดิ อุ้ย จ่ายกันเนี่ย อะไร เฮ้ย ได้เขียวต่อ ยังไง ขออะไรโหดๆอะไรโหดๆอ่ะ วิ ตันเบง เฮ้ยกดเองแล้วแม่งไหลวะ ไหนลองดิ อุ้ย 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 เชี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยหมดเลยมาเหอะ ไหนๆก็จะมาแล้วอ่ะ น่ะ สรุปก็ไม่มา ไม่มานี่คือไม่มาเลยนะไอ้เหี้ย หมดเลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูโค้ดกันดีกว่านะครับ มาละ E R R อะไรเนี่ย C นี่ครับทุกคนโค้ดวันนี้ โอเคก็กดไปเลย ถ้าใครมัน เอ้า หมดอายุไปแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอโค้ดให้ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมเอาไว้ใต้คลิปนะ โอเคนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ